ผมก็ต้องชมคุณสจีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสจีบอกเราต้องหาตลาดใหม่คุณสจีพูดโดยบอกว่าตลาดรัสเซียเป็นตลาดที่น่าสนใจมากคุณสจีพูดโดยไม่รู้ถึงภูมิรัฐศาสตร์และไม่เข้าใจประวัติศาสตร์ระหว่างไทยรัสเซียถ้าคุณสจีเข้าใจคุณสจีต้องเอามือตบหน้าผากเลยบอกอ๋อลำบากแล้วเพราะว่ากระทรวงการต่างประเทศไทยมันวรนุชมากมันเป็นคนสร้างปัญหาให้ระหว่างไทยกับรัสเซียด้วยความเคารพท่านผู้ชมอย่าหาว่าผมเนี่ยมากระแซะกระแนะกระแหนลุงตู่อีกเลยแต่ว่าลุงตู่โดยตัวแทนก็คือดอนปรมัตถ์วินัยซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไทยในวันนั้นเรื่องนี้ผมเคยพูดมาแล้วตั้งนานแล้วผมเป็นคนแรกที่พูดในวันนั้นที่รัสเซียกับยูเครนรบกันสหประชาชาติเนี่ยนำโดยทางตะวันตกก็ยื่นข้อเสนอให้ลงชื่อประนามรัสเซียในขณะนั้นเนี่ยดอนปรมัตถ์วินัยเฮาเรียนมากมีมติให้ประเทศไทยร่วมประนามด้วยเฮ้ยคุณดอนคุณไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์เลยเหรอประการแรกไทยกับรัสเซียนี่มีความสัมพันธ์กันตั้งแต่สมัยพระเจ้าซาร์กับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ในยุคที่เราโดนอาณานิคมต่างชาติลุกรานพระเจ้าซาร์มาปกป้องเราเสร็จเรียบร้อยแล้วความสัมพันธ์ก็ยังคงอยู่จนกระทั่งมาถึงยุควลาดิเมียร์ปูตินวลาดิเมียร์ปูตินเป็นคนพูดว่าวลาดิเมียร์ปูตินเคารพนับถือพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 อย่างมากและปูตินไม่เคยทำร้ายอะไรประเทศไทยแม้แต่นิดเดียวถ้าคุณดอนมีสติปัญญาบ้างแค่งดออกเสียงก็เป็นการแสดงน้ำจิตน้ำใจของเราแล้วที่ว่าเราไม่ได้ประณามรัสเซีย 3 ปีกว่าเกือบ 4 ปีเองความจำผมยังสดๆอยู่ในหัวเลยผมเนี่ยโกรธมากคือผมตำหนิติเตียนในดอนปรมัตถ์วินัยให้เสียผู้เสียคนไปเลยมีหนำซ้ำแล้วเราก็ตัดขาดกับรัสเซียอเมริกา sanction รัสเซียเรื่องอะไรเราก็เสือกไป sanction กับเขาด้วยเสมือนหนึ่งเราเนี่ยไปร่วมรบกับเขาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรายอมรับหรือไม่ฮะดอนปรมัตถ์วินัยคุณยอมรับหรือไม่ว่านโยบายต่างประเทศคุณและกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมันทำให้ประเทศไทยแม่งเรือหายตายโหงคุณยอมรับไหมตอนนี้ผลมันเกิดขึ้นแล้วไงแล้วคุณจะให้คุณสุภจีไปนั่งปั้นจิ้มปั้นเจ๋อนั่งคุยเรื่องอะไรกับเขากระทรวงการต่างประเทศแม่งก็ยังยึดหลักอเมริกาเป็นหลักกระทรวงการต่างประเทศไทยคุณไม่รู้เลยว่าคุณเนี่ยทำความเรือหายตายโหงให้กับประเทศชาติมานั่งไม่รู้กี่สิบปีแล้ว